ปาดพ่อเตย มาคักมาแน่แท้ละพ่อเตย
เบิ่งเงาเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เงาหนึ่ง โอ
ป้าด
งามคักงามแน่เลย
ขอปาดตีนเลย คัก
สุดยอดเลยเนาะเงานี่เอาอีกดอกนั่น
แม่น
งามๆเนาะ
เฮ็ดกลุ่มแรกเด้อเฮ็ดแดงชี่กลุ่มแรกแต่ว่ากลุ่มแรกกลุ่มเก่าคู่มือล่ะพี่น้องมือที่3ล่ะนี่
เก็บมือที่สามพี่น้องสิเต็มตาใหญ่แม่เตยเอางามๆเลยเว้ย
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง งาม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 
ตุลุติลิอยู่เนาะพ่อเตยมื้อนี้นั่นเด้
แม่น ตูมตูมตูม
ตูมตัวนี้ นั่น ใส่ละพ่อเตยโอ้พุ่นน่ะ เอาอยู่น้ำกันก็เฮ็ดผึ่งเขาอีกคือว่าเนาะ
เห็นบ่นี่
โอ้จะมันเพิ่นมักออกน้ำกันเด้อนี่ผึ่งวานกับผึ่งเขา
เพิ่นสมพันธุ์บ่เพิ่นสิออกเป็นพันธุ์ใหม่อีกบ่เฮ็ดนี่
<laughs> ออกเป็นพันธุ์ใดเนาะอ้าวบาน
เฮ็ดเผิงสาดตุ่มๆ
ผึ่งสาดผึ่งนาหอ
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องชาว FC นักล่าเฮ็ดเมเตยพ่อเตยป่าแตก ผู้หูคนเด้อทั้งชาวไทยชาวลาวชาวต่างประเทศ เมื่อนี้ก็เป็นเช้าวันที่21 พฤษภาคม
พฤษ
พ.ศ. 2567เมื่อนี้พ่อเตยแม่เตยป่าแตกเข้าป่าฝนลิ้นยีๆเด้อพี่น้อง มาลุ้นนะพ่อเตยแม่เตยเบิ่งว่าจะหมานบ่มื้อนี้
ฝนก็แห้งคักเนาะพ่อเตย
แม่นพ่อเตยเห็นล่ะนี่
อยู่ทางบ้าน พ่อเตยแม่เตยนั่นว่าแม่น อัน ถอกน้ำลงพี่น้องมาหนีไข่อยู่มาหมานเห็ดผึ่งคาลายเด้อพี่น้องเอาสิให้เบิ่งมุมสูง
แม่นเบิดล่ะพี่น้องเอ้ย เปิดคลิปซะเลยล่ะพี่น้องเอ้ยโอ
เปิดคลิปใส่เห็ดผึ่งคาลาย
้ยล่ะเอ้ย แม่นเบิดพี่
อ้าวมาหมานล่ะ เบิ่ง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 แม่น
แม่นเบิดโอ้ยพูดเลย
พูด อยู่ทางในพุ่นแม่นแม่นพี่น้องงามๆเลยตุลุติลิอยู่พ่อเตย
แม่นเบิด
เอาเก็บเฮาบัดนี้เอามันหมานเลยบัดนี้ดอกงามๆตุลุอยู่ โอ้งามๆเลย งามๆ
เก็บด่วนๆเด้อพี่น้องมื้อนี้
อีกสองดอกสองดอก
แม่นเด้อ
เอ้ยงามแห้งขาใหญ่แห้ง อุ้ยเบิ่งแน่ขา <laughs> งามคักเลย มาเบิ่ง โมเก่าที่เก็บหมู่ว่านเนาะเก็บมือที่สามเนาะพ่อเตย
แม่นนั่นสองดอกเลย
เอ้ามือที่สาม ของเห็ดผึ่งแดงในนี่ โอ้ดอกยังงามๆอยู่เลย พอดีงามๆผึ่งแดงสิแต่ขาใหญ่เด้อพี่น้อง คนสมบูรณ์เนาะพ่อเตย
แม่น
งามแท้พ่อเตยดอก
งามเด้อ
บานยังงามเนาะขาใหญ่แห้ง
บานทองมื้อนี้เบิ่งทองยังงามเฉยเด้อ
แม่น ปิดไว้แน่อันนั้นเพิ่น อีกดอก
อู้ผุนเด้ออุ้ยดอกนึง
กะปิเพิ่นเอาทั้งหลังก็มี
ขางามงาม
โอ้งามแฮง
ดอกนึงดอกนึง
เอาเลย งามคักเลยพี่น้อง
จังสิเนาะโอ้ท้องเพิ่นงามนี่
เก็บเลยเก็บเลยเฮาโอ้งามแฮง
ยังงามๆเด้อ
ขาใหญ่ๆ พี่น้อง บานอยู่เด้อหักบานงามมื้อนี้ งามคือเก่า
บ้านพอดีงาม
งามคือเก่า อ้าวงามๆเลย ขาใหญ่ๆคือเก่า
อยู่พุ่นที่หาดอกเอ้ย
อ้าว งามเลยพี่น้อง
โอ้โหหลายดอกนี่
โอ้ดีดอกหนึ่งเอาแนมไปเป็นแดงๆอยู่บานห่วย แม่เตยพ่อเตยสิมาหมานเลยนี่
พุ่นเอาดอกพุ่นก่อนเลย มาพี่
อีกดอกหนึ่ง งามๆเลยพูดอีกดอกหนึ่งแนมไป นั่นทั้งคางเจ้านั่นก็มีดอกหนึ่งบาน
โอ้ยเอา มาพี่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 
สุดยอดเลยพี่น้องอ้าว โอ้มือหมานอีหลีอ้าวทั้งผุดก็เป็นแดงๆบานนี่คักเด้อบานนี่
ผุดเป็นแดงๆเลย เอามา
ทั้งดากก็มีเจ้าจะนั่งเบิ่งเป็นแดงๆอยู่พี่น้องพุ่น
เฮ้ยพี่
เอ้ยงามแฮงงามแฮง
เฮ้ย
บาด
ทางหลังพอเตอแม่พี่ให้พี่น้องเขาเบิ่งในผลทางหลังผล
เอาเก็บเก็บโลด
ทางผลพอเตอเห็นทางกับบ้านไปอยู่ไม่เห็นหมองไม้เอาหมองไม้สักก่อน เฮ้ยท้องเพิ่นยังงามๆเด้อ
โอ้งามแฮง พูด เบิ่งพี่น้องเบิ่งดอก นั่นอีกพ่อเตยนำไป
เบิ่งดู พี่แม่นเบิดตัวทางหลังข่อย
ยับไปเจ้านะ
ขอให้บ่ทันนะอันตรายการอุ้ยพี่
พ่อเตยกะซ่า นะ มันสองดอกคุณได้นั่นดอกหนึ่งอยู่ใต้ตอง
เห็น
เอา
เอา
บานกะบานงามละมื้อนี้
บานงามพอดี
ผึ่งแดงซี่เด้อพี่น้องหักดอกใหญ่ดอกหมก
อู้นี่พี่แม่นเบิดตัว
ใส่อีกไว้ <laughs>
พี่ อู้อย่าเหยียบนะนี่จุ่มล้อตีนล้อตีนอย่าตีน
ใส่อีก เอา <laughs> พี่น้องมาเบิ่งขนาดสองคนเลยนี่
นี่เอาดอกนี้ก่อน เอาดอกก่อน สองคนผัวเมียยังจะตีกันเลย
เห็นเห็ดแล้วก็เสียเห็ดว่าเนี่ย
แม่นเบิดพี่
ผู้เก็บกระสาเนาะพี่น้องเนาะ
ตาทั่วตาตีนพร้อมโอ้ยข่อยเหยียบเฮ้ย
นั่นมุนเดียบเหียบ
แต่ละโตนเถอะดิบาดนี่เอาก่อนเอาขาเพิ่นก่อนอย่าโตนเพิ่น
ฮะ นั่นบอกแต่เมเตยเนาะ บอกแต่เมเตยเอ้า
แม่นเบิดตัวนี้เป็นแดงๆเลยบาด
โอ้งามแฮงพี่น้องดอกงาม อ้าวคือแล้วพี่น้องโอ้ยดอกนี่จุ่ม
พุ่นได้ดอกนึงเลย
เอ้างามๆเลย มาเป็นตาสะอ่อนเถอะพ่อเตยมัน
พี่อีกสองดอกพี่อีกสองดอก
เอ้างามๆเลยสองดอกพ่อเตย
พุ่นแม่นเบิดตัวพุ่นสามสี่พุ่น
บ่เอ้า โอ้มาพอนี่โพดบาด
มีแต่จุ่มๆเด้อบานนี่
จุ่มงามๆเลย
งามๆพี่
เอาอีกเอา เอาเลยเอาเลย งามๆเลย
เป็นที่ของพ่อเตยแม่เตยอีกแล้วเด้อนี่
อยู่ในโพนบาด
หมู่เก่าล่ะพี่น้อง
เบิ่งในตามีมาแล้ว
เอา
สองดอก
สอง
มาสวยกะมันคือเก่าเนาะพ่อเตยเนาะ
หานี่เก่าล่ะพี่น้องฝนยังปล่อยๆอยู่
ดอกใหญ่ๆ ดอกใหญ่ๆงามๆเลย เอ้า งามๆเลย
ผีดอก
เอ้ามาพอแล้วเด้อบัดพี่น้องเอ้ย
เอา พอแล้วเด้อมื้อนี้
นั่นล่ะเก็บเห็ดบ่เคลียร์พี่น้องคันเก็บเห็ดบ่เคลียร์ก็ได้หลายมื้อ
พี่ ข้างหลังข่อยอีก
ข้างหลังอีกสองพุ่นเด้อพ่อเตย คันเก็บเห็ดบ่เคลียร์ก็ได้เก็บหลายมื้อละพี่น้องเอ้าอีก
พี่
ให้คุณเจ้า สองดอกพุ่นเด้อ
สองหรือสามโอ้ยสามสี่พุ่น
อุ้ยสาม <laughs> เปิดออกเบื้องตองนะ
โอ้ยไปจุ่มไว้ได้นี่ พี่ โอ้ขายาวเจ้าซ้อนนี่
สี่ดอกคุณนะจุ่มนี่
พ่อเตยกับฝ่าวขนาดเด้อ ฝ่าวกับพ่ท่านใจดอกพี่ของมัน
ฝ่าวก็ฝ่าวอันเก็บเทื่อละสองดอกปั๊บพร้อมกันเลยตีขาถันเอ้ยโอ้แพ็คคู่เลยตัวนี้
แพ็คคู่พูดทั้งนั้นพุ่นกับแม่เลย
เอ้าแม่ไปก็เห็น อ้าวยังมีคือเก่าอู้ นั่นอีกดอก งามเลยพี่น้องเอ้ย พอดีบานอา
โอ้น่ะจูมัน
ใส่อีกโอ้เอา
นี่
งามเลย ตุลุติลิอยู่บ้าน
มาพี่
อ้าวงามงามเลยพี่น้อง
พุ่นแม่นเบิดเลย
ต่างจุโคยไม่อีกบ่
หลายดอกพุ่น
เอา งามงามเลยเว้ย
งาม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 
ตุลุติลิอยู่นอกพอเตยมานี่นั่นเด้
แม่น โอ้ตูมตูมตูม
ตูมตัวนี้ นั่น คันอยู่ใกล้กันแน่ก็คือตัดเด้อพี่น้อง
มือขา
คันอยู่ไกลแม่เตยจังซองกล่องให้เห็น ขูดออกจังซั่นมันจังสิงามเฮา
มื้อนี้มันเปื้อนแน่ต้องทำความสะอาดดีๆ
ฝน
ฝน
งามคักเด้อพี่น้องเอ้ยเฮ็ดนี่
งามงามงาม
เบิ่งแน่อ่อนซ้อนค่ะ
เฮ้ยพี่ดอกพี่
ฝนก็ดีค่ะพี่น้องเขาว่านไว้เน่าหมดแล้ว <laughs> โอ้ย มาคักเถอะพอเตย
จังซี่ติล่ะโอ้
โอ้เป็นเงาเลยเนาะ
งามงาม แม่น ทนอีก 2-3 ดอกเอ้ย
อ้าวเนี่ยไปเป็นแดงๆอยู่บ้านนี้พี่น้อง งามๆอ้าวงามๆเลยพี่น้อง
งาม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 
โอ้บานกับบานงามเด้อมื้อนี้
นี่ล่ะการหาเห็ดบ่เคลียร์เพิ่นก็
แม่น
3 มื้อแล้วมีโอกาสอีกมื้อนี้
3 มื้อแล้วเด้อพี่น้องนี่เบิ่งแน่พุ่น
ในกระตา
โอ้ยสุดยอดเลย ดอกงามๆ
พุ่นอีกเฮ้ยพุ่นอีก
อ้าวพุ่นก็แม่นพี่น้องในนี้ก็แม่นพุ่น
พี่ เฮ้ยนั่น พูดเป็นแดงๆอยู่พุ่น
ทั้งพุ่นก็แม่นพุ่นเอ้า
ฮะมาพี่
เป็นแดงๆอยู่บ้านนี่เอ้า
โอ้ยขาเพิ่นนี่ พี่เฮ้ยเป็นแดงๆอยู่พี่
เอาไปของจูมบาด
สองจูมพุ่น ข้างหลังเจ้าก็แม่นเบิดเด้อน่ะ ระวังถอยไปเหยียบนี่ล่ะ
เอา มัน
พี่ครับ
ขนาดเด้อพี่น้อง
ดุด
หยุดดุดอยู่น้ำปลาซี่เนาะ
เป็นเกณฑ์พร้อม แม่น
เพิ่นออกในปลาซี่
โอ้
งามงามเลยพี่น้องบานกับบานงาม3ดอกเด้อนี่ โอ้ย เบิ่งทองเพิ่นก็ยังอันนี้อยู่ อีกดอกพี่น้องงามงามเลย ปาดพ่อเตย มาคักมาแน่แต่ละพ่อเตย
เบิ่งเงาเพิ่นพี่น้องเอ้ย
เงาหนึ่ง โอ้งามคักงามแน่เลย
ขอปาดตีนเลย โอ้คักแฮง
สุดยอดเลยเนาะเงานี่เอาอีกดอกนั่น
แม่น
งามๆเนาะ
เฮ็ดกลุ่มแรกเด้อเฮ็ดแดงซี่กลุ่มแรกแต่ว่ากลุ่มแรกกลุ่มเก่าคู่มือล่ะพี่น้องมือที่3ล่ะนี่
เก็บมือที่3พี่น้องสิเต็มตาใหญ่แม่เตยล่ะ
เบิ่งเบิ่งเบิ่ง สิเต็มตามือนี่พ่อเต้ยเปลี่ยนตามาอีกเด้อมือนี่ตาว่าหน่อยโพด
มือที่3พี่น้องเฮ็ดผึ่งแดงซี่กลุ่มนี่เนาะ
มือที่ 3 แม่นมาพี่มาพี่
เบิ่งตูมเพิ่นมานี่
จูมพูนทั้งหลังพุ่น คักอีกโอ้
คักอโลดบาน
ยแต่ขาใหญ่ มันหมานมันหมานฝนตกกะหมานคือเก่า
ขาใหญ่ ดอกใหญ่ๆ
แดงชี่ล้วนๆพี่น้องดินชี่ล้วนๆ
แม่น ตัดเลย อีก3ดอกเด้อบัดเปิดเบิ่ง
หวยมันบ่แม่น3เด้อพี่หมูดอกหน่อยเพิ่นเด้ พี่ละ
ดอกน้อยก็มี
พี่พี่ พี่
3 ดอก
พี่พี่พี่
เอา
พี่
ดอกน้อยเพิ่นก็มี
แม่น
เอาเก็บไปมันสิมีจักดอก
ว่าหันพ่อเตยกับแม่เตยแยกกันเจ็บพี่น้อง มัน
แยกกันเก็บนำ พี่น้องเพิ่นก็มาเนาะ
แม่น แม่น
สิเก็บให้เบิ่งหมองมันเป็นกลุ่มดอกหลายๆดอกนะ
แม่น
แม่พี่น้องมันก็ มาเทื่อมานอีกเนาะพอให้พี่น้องเบิ่งกลุ่มใหม่ไปอีก
แม่น กลุ่มเขาอันเพชรเพิงเขาพันไปเด้อพี่น้องมองเจ็บเมื่อวานนี่
บ่ทันไปหอดอยู่ มานำเฮ็ดผึ่งแดงก่อนมื้อนี้
แม่น
อ้าวงามๆเลยพอเตย
3ดอกงามๆ
เลาะไปเลาะมาหมองเดียวๆพุ่นน่ะ
แม่น มันสิเต็มตาอยู่นี่อีหลีบ่3 มื้อละ
<laughs> 3 มื้อยังได้เก็บได้เล่มอยู่เด้อเฮ็ดผึ่งแดงซี่
เอาเบิ่งพ่อใหญ่ก็เต็มตานี่สองตานี่อีกมื้อนี่พ่อเอ้ยเต้ยสิเปลี่ยนตาอีกมื้ออื่น
<laughs> งามๆเลย
แม่น
อ้าวพี่น้องมาหอดหมองเฮ็ดผึ่งเขาเก็บเมื่อวานนี้เด้อ
อุ้ย นี่อุ้ย
เฮ็ดผึ่งหวานก็ออกน้ำกันน่ะ
เฮ็ดเผิงหวานก่อน้ำกันเด้อเฮ้ย เอ้า
ยังมีให้เก็บให้เล่มอยู่เด้อพี่น้อง
โอ้ยังมียังมียังมีคันฝนบ่ตกก็ยังงามเฉยล่ะ
แม่น นี่ ดอกเฮ็ดผึ่งหวาน
พูดเฮ็ดเผิงเขาพูด
เอ้า
สองดอก เฮ็ดเผิงหวาน
เฮ็ดผึ่งเขางามๆ
เฮ็ดเผิงหวานเด้
เฮ้ยนี่บ่โอ้ย แม่เตยแนมบ่เห็นเลย
ไม่มองกันมองเขาเก็บแต่เอ้าอยู่น้ำกันบ่เผิงเขากับหวาน
เออแฝด แฝด <laughs> เอา
เคยเห็นบ่พี่น้องเขากับหวานอยู่น้ำกันน่ะ
ผึ่งเขาก็ผึ่งหวานติดกันอยู่น้ำกันเอ้าออกน้ำกัน
เอ้า เพิ่นสิออกมาเป็นเห็ดหยังน้อเพิ่นติดกันแฮง
<laughs> มาพ้อหมู่เฮ็ดผึ่งหวานบัด
เห็ดผึ่งหวานเห็ดผึ่งหวาน
มีแต่ดอกงามๆเลย
แม่น
โอ้ย โอ้ยสุดยอดเลยพี่น้อง แต่ว่าเฮ็ดผึ่งเขาโมนึงมังหันเท่าเนาะ
เท่า
โอ้ยหมู่บ้านบ่เห็นเพิ่น
เมื่อวานบ่เห็นเพิ่นนี่ครับ
แล้วก็บ่เคยได้เก็บนี่แหละล่ะเอ้า
พี่เฮ้ย
ทางใดอีก
พี่เพิ่นแฝดบาน
ใส่ละพ่อเต้ยโอ้พุ่นน่ะ เอาอยู่นำกันก็เฮ็ดผึ่งเขาอีกคือว่าเนาะ
เห็นบ่นี่
โอ้ยจะมันเพิ่นมักออกนำกันเด้อนี่ผึ่งหวานกับ
เพิ่นสมพันธุ์บ่เพิ่นสิออกเป็นพันธุ์ใหม่อีกบ่เฮ็ดนี่
<laughs> ออกเป็นพันธุ์ใดเนาะบัดเอาออกมันเมิดดินนั่น
แต่กี้บ่เคยเห็นเห็ดผึ่งหวานบานมีเห็ดผึ่งหวานพี่น้อง
ผึ่งหวานออก
เพิ่นสมพันธุ์กันมาจากไหนก็บ่ฮู้
สมกันเกียมกัน
แม่น
กำลังเห็นเนาะ
แม่น
เอามาพอเห็ดผึ่งหวานเด้อ
มาพอหมู่เห็ดผึ่งหวานเด้อบานใช่เฮาเนี่ยโอ้แม่นเด้อตัว
นี่นี่สองดอก
เอากระตาเจ้ามาเฮา กระตาข่อยสิเต็มแล้ว
อ่ะ
เอากระตาแม่เตยใส่เห็ดผึ่งหวานกับเห็ดผึ่งเขาของพ่อเตยใส่เห็ดผึ่งอันนั้นอย่างเดียว
แม่น งามๆเลยพี่น้องเห็ดผึ่งหวานเด้อนี่
เห็ดผึ่งหวานบาน
คุณนะเป็นจุ่มอยู่เอ้า
ผลดีปีนี้หม่องบ่เคยออกก็เห็นเด้อพี่น้องบานเห็ดผึ่งหวานพ่อเตยบาน
ตัดตีนออกดี
บ่เคยได้เก็บจักเทื่อก็เห็นเด้อพี่น้องบานนี่
ๆสองดอกได้พอตื่น
เห็นอยู่
พูนอยู่เทิงพุ่นอีกดอกหนึง
พี่ก็แม่นพี่
โอ้เห็ดผึ่งหวาน
หม่องบ่เคยเห็นเด้อนี่
มองบ่เคยได้เก็บ
แม่น
ได้อีกห่วย
เพิ่นมาร้อนออกจังได๋หั่นนี่
โอ้ อ้าวงามๆเลยพี่น้องตัวนี้ตาเฮ็ดผึ่งแดงกับผึ่งขาลายนี่สีเต็มตาแหละมาลุ้นเบิ่งพี่น้องมื้อนี้สีมานจักตาเอางามๆเลยบัดนี้
งามๆงาม
วังหันเบิ่งเฮ็ดผึ่งเขาเนาะเมื่อวานหมองเก็บเมื่อวาน
แม่น
บ่ผ่านปานใดกะผ่านอยู่ดอกพี่น้องมันหักออกหมองละดอกสองดอกก็เลยบ่ได้ค่อยได้ลงคลิปให้เบิ่ง
แม่น
อ้าว
ตัวนี้ปกไว้ซะก่อนพี่เว้ย
แม่นอ้าว
โอ้โหดอกหน่อย
บานนี้มาหมานเฮ็ดผึ่งแดงซี่อีกเด้อบานนี้พี่น้องมีแต่ดอกใหญ่ๆงาม
กลุ่มใหม่กลุ่มใหม่กลุ่มใหม่ กลุ่มใหม่มื้อนี้แต่ว่าเมื่อวานก็มาอยู่
ๆงามๆขาใหญ่ขา
ขา อวบๆเลย
งามแห้งเนาะ
โอ้นี่ขาดซ้ำมันแม่งจ๋อ
แม่งจ้อเพิ่นทั้งแม่งกินน้ำ
ขางามแฮง
กะปิเพิ่น ขาใหญ่ขางาม
โอ้ยแม่นเบิดเด้ทั้ง
โอ้จะแม่นดอกใหญ่ค่ะกว่าแม่นเฮ็ดผึ่งอันแดงขาลายเนาะ
แม่น
ขุดอีกดอกหนึง
เมื่อวานกันเฮ็ดอันนี้เด้อพี่น้องเมื่อวานเฮ็ดบ่พอขายว่านขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเอ้ย
พี่น้องเพิ่นมา
เฮ็ดสามตาบ่พอขายเมื่อวาน
แม่นเพิ่นมาขอซื้อนำเนาะ
แม่นพี่พี่เอ้ยพี่
ใส่อีก
กะจีเพิ่น
โอ้สองว่าแม่นเบิด
กะจีเพิ่นซ้ำนี่ก็เอาตัวพอดี
พอดีพอดีงาม
ค่ำดอกละค่ำละค่ำเลย
ๆเอาอีกสองจูมงามๆ ผึ่งแดงซี่
แม่น แต่ว่าตัวนี้ติ้งงามแฮงเลย
ตัวใด
พี่นี่ตีแล้วงามแฮง
อู้
เบิ่งตีแล้ว
ดอกเพิ่นขาเพิ่น
ขากับดอกต่างกันแฮงเด้อ
โอ้งามงามงาม พี่น้อง
ใช่ล่ะ
เฮ็ดผึ่งนาห่อพ่อเตย
พูดเฮ็ดเผิง
เบิ่งเบิ่งเบิ่งสิให้
หรือว่าเฮ็ดเผิงชาติล่ะพี่น้อง
เออเฮ็ดผึ่งนาห่อพี่น้องข้างพุ่นก็มีพุ่นสี่หาดอกข้างพุ่น
กำลังกำลัง
อู้สุดยอดเลยบานนี้
เอาพอเตยสิเก็บ
กำลังตุลุเนาะ
แม่น
อู้เอาเอาเก็บเก็บ หมู่หนึ่ง ปิดไว้นะคะเพิ่น พี่น้องสิมาเคลียร์
มันเคลียร์บ่ได้ดอกเฮ็ดเผิงอันนี้
โอ้งามแห้งงามแห้งเนาะ
แม่น
เฮ็ดหมู่เดียวเบิ่งทีละพี่น้อง
สี่ดอกเต็มงามมือพอเตยเลยเอ้า
ขากะใหญ่ๆยาวๆบาด โอ้
สิออกเบิดกูเฮ็ดแล้วเด้อบาด
แต่ว่าเฮ็ดขมก็หลายแหละเนาะ
แม่นแม่นมามามา
พุ่นอีก3-4พี่น้องเอ็นหน่อยดอกเด้อนี่ หมู่ใหญ่กลุ่มใหญ่คักเลย ฝนปีนี้ฝนดีพี่น้องฝนดีฝนตกตก
แม่นบ่ทุกพุ่น
โอ้พุ่นน่ะจุดโกดจิตเกียร
เฮ้ย
จุดโกดจิตเกียรอยู่บ้านฝนดีฝนดีพุ่นพุ่นพุ่นพี่น้อง
ฝนดีปีนี้เฮ็ดมีเฮเลยปีนี้
แม่น
พี่ให้ไต่บ่ต้องนี่
เออ
คันเฮ็ดเพิงอันนี้ออกเฮ็ดเพิงปุละโง่มีสิทธิ์แล้ว
แม่นแม่น อู้
อุ้ย
งามแฮง เอาอีกพ่อเต้ยเอา
แม่นเบิดพี่พูดข้างหลังของก็แม่น
บ่แม่นเว้าโพดเด้อพี่น้อง
มีแต่ตุ่มๆมามันเฮ็ดดอกเดียว
เป็นเฮ็ดดอกเดียว
พุ่นพุ่นอีกข้างหลัง
ยังมีอีกบ่โอ้ยโอ้ยว่าแม่นเฮ็ดดอกเดียวอะลูก
มาคักกับแบบพร้อมใจกันออกคัก
ฝนดีเพชรออกกลุ่มใหญ่พุ่นอีกดอกโอ้เอา
มาพี่
งามงามๆเลยเบิ่งในตาในตา กล่อง เอานี่อีกดอกพ่อเต้ยมา เฮาจีก่อน <laughs> ย่างนี้จากเมื่อ
บ่เนี่ยแน่ หน่อยหน่อย
เพิ่นละแนมทั้งไม้เสยเลย อ้าวบาน
เฮ็ดเพิงสาตุ้มตูม
เพิงสาดเพิงนาห่อ
เพิงหน้าห่อแล้วแต่ผู้สิเอื้อนแล้วแต่ผู้ถนัด
งามๆเลยเนาะอวยรวยอยู่
เฮ้ย
เตพี่น้อง
แกไม่
เมาแนมแต่สามดอก
แกไม่เตยซ้อมเพิ่นตัวนี้
เฮ็ดเพิงเขาเด้อบานนี้พี่น้อง เอาพอเตยเพิ่นยังไปเบิ่งอีกหม่องหนึง แม่เตยขออนุญาตเก็บก่อน งามๆเลยพี่น้อง จุ่มเดียว กำลังงามพี่น้องกำลังงาม หมองเก็บเมื่อวานนี่แหละพี่น้องยังพอได้เรียบเอาอีกสองดอกนี่ อีกสองดอกงามๆ โอ้ย งามๆเลยพี่น้อง เอาอีก3จูม
ยังงามๆเลยบ่
งามๆอ่ะพอเตยมาหอดแล้วบัด
พ่อเตยเลาะไปเรื่อยๆแล้วพ่อเตย คักเว้ย
งาม
ยังงามๆอยู่
อ่ะ
พี่จุ่มนึงเลย
ทางไหนเอาเก็บติล่ะ
ดูดิ
เออน่ะ อ้าวยังมีให้เก็บให้เล่มอยู่เนาะเฮ็ดผึ่งเขาพี่น้อง กลุ่มที่เก็บนั่นล่ะอ้าวยังงามอยู่ยังงามอยู่
น้องก็ได้เก็บอยู่
เอามาดุนน้ำแม่เตยพ่อเตยพี่อีกปัน หลายดอกอยู่ได้นี่4 ดอก 5 ดอก กำลังตุลุเลย
กำลังงามๆอยู่ตัวนี้ เพิ่นอันนี้ใบ
ขายาวอยู่เนาะ อยู่ใต้ใบไม้ งามเลยอ้าวบานกับบานงามผุดอีกดอกหนึ่ง
ตาพ่อเตยเต็มเลยล่ะเก็บใส่ตาไม่เตยบาน
เพอเวอร์ อ้าวตัวนี้เป็นกระตาเฮ็ดผึ่งเขา
แม่นพี่
อ้าวพุ่นนะ งามเลย อ่ะ ตาเลี่ยมพี่น้องเฮ็ดผึ่งเขาก็ได้หลายเติบแล้วล่ะอ้าว3ผุนเด้อบาด
เก็บไปเรื่อยเนี่ย
ซองไปเรื่อยๆ
มันค่านี่เนี่ยก็ต้องกินน้ำ
หากใหม่เนาะ
แม่น
ตัดได้หันเลยทีละ
มาพี่น้องยังงามๆอยู่
อ้าว
เห็นหมาเด้อไผเข้าป่าก็ได้
เนียน มางามคักเถอะพ่อเตย
มางามแต่บ้าน
นั่นดอกหนึ่งทั้งข้าง
เอ้ยเพิ่งขาลายใช่ล่ะโอ้นั่นบ่
เฮ็ดผึ่งอันขาลาย
เพิ่งขาลาย
เฮ็ดผึ่งอันวาย งามๆสมบูรณ์ขนาดเลยเนาะ
แม่น
ขาใหญ่ๆ
อุดมสมบูรณ์แห่งป่าเนี่ย ป่าน้องเมกเด้อพี่น้อง เปิดต้นคลิปหลงบ่อพิกัด
ค่ะพี่น้องก็สรุปคลิปในเสาร์วันที่21พฤษภาคมพ.ศ. 2567เนาะพี่น้อง นักล่าเฮ็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตกกับเขาป่าน้องเมกพี่น้องมานำเบิง เฮ็ดผึ่งแดงซี่กับเฮ็ดผึ่งเขาเนาะพ่อเตย
แม่น
มานอีกคือเก่าล่ะพี่น้องเต็มสองกระตาอีกคือเก่า
เฮ็ดผึ่งหวายเฮ็ดผึ่งเขาก็มี
แม่น เฮ็ดผึ่งเขาในกระตานี่ก็จะเป็นเฮ็ด ผึ่งขาลายเนาะผึ่งหวาย
แม่น
แล้วก็จะเป็นเห็ดผึ่งนาฮอพี่น้องนี่ หมู่เดียวกลุ่มเดียวเห็ดผึ่งนาฮอ อยู่ทางเทิงทางใต้สิเป็นเห็ดผึ่งเขาตัวนี้ทางนี้สิมีแต่เห็ดผึ่งแดงล้วนเด้อพี่น้องผึ่งแดงซี่
บ่ผิดหวังเลยพ่อเตยมื้อนี้เปลี่ยนตา
เต็มตาอีกคือเก่ามีแต่ตาใหญ่ๆเหมือน <laughs> <laughs> เต็มสองกระตาอีกคือเก่าเนาะ เห็ดผึ่งขมก็ออกมาแล้วพี่น้องเห็ดผึ่งขมก็เห็นออกมาผึ่งขม ทองขาวก็เห็นออกมาอยู่ ออกมาเริ่มออกมาหลายแล้วเนาะเห็ดผึ่งขมก็ได้
แม่น
ผู้ใดข้อมักขมเด้อพี่น้องก็มีมาแล้วล่ะเริ่มออกไปเรื่อยๆแล้วล่ะ ค่ะสุดท้ายนี่ก็ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับนักล่าเห็ดแม่เตยพ่อเตยป่าแตกเนาะจ้ะเนาะสำหรับมื้อนี้ก็มานี่ลีพี่น้องมาสุดยอดอีกคือเก่า สำหรับมื้อนี้ก็ขอสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ